สวัสดีครับผมดร.อุ๋งจากช่องเสวนาพาม่วนครับ เรื่องสารขบวนเว็บเสวนา for your net วันนี้เรามาอยู่ที่ ร้านกกขามครับกกขามกกขามครับ นะครับอยู่ร้านกกขามนะครับเส้นทางเลี่ยงอุบล วารินอุบลเดชอุดมนะครับ ก็มี ทีมงาน จากเด็กทรัพย์อำพันธ์ครับ ก็มีอาจารย์วรัญยูอาจารย์แสนนะครับ แล้วก็มีอาจารย์โจ้ครับ พรรคพวกกันมาจาก กาฬสินธุ์ครับมาเป็นเพื่อน นะครับมาสอนหนังสือออนไลน์ที่ กิจตั้งตรงกิจนะครับก็
ชมวิวครับ
กิจตั้งวิว จำชื่อบริษัทไอ้จำชื่อโรงแรมกลับไปกลับมานะครับสมน้ำหน้าเลยครับที่วนอยู่3 รอบกว่าจะได้เข้าร้านนะครับ ก็มารับประทานอาหารเย็นกันนะครับ มีอะไรกินบ้างเดี๋ยวเราติดตามกันในส่วนของ วิดีโอในส่วนของ ภาพช็อตการถ่ายนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ครับวันนี้เรามาที่ร้าน
กกขาม
กกขามนะครับอุบลราชธานีครับ ยังไม่ อยู่ ไม่ไกล ในส่วนที่จะไปวารินหรือแม้แต่ทางแยกจะไปเดชอุดมนะครับ อันนี้คือ ปลานิลต้มยำปลานิลใส่ผักกระแยงครับ เรียกว่าผักกระแยงไงนะครับถ้าใครไม่ชอบกลิ่น ก็เรียกว่าไม่เรียกกินไม่ลงเลยแต่ว่า ผักกระแยงช่วยอะไรได้บ้างคือไม่คาวครับ ชัดเจนครับการันตี เรียกว่า ต้มยำต้องใส่ผักกระแยง ถึงจะเย็นแล้วก็ไม่คาว อันนี้คือในส่วนของ เรียกว่า
ภูมิปัญญา
ภูมิปัญญาไม่ภูมิปัญญา <laughs> เรียกว่ามันเป็น พืชผลทางการเกษตรนะครับผักกระแยงโอเคครับอาจารย์แสนตัก
เอาเลยเอาเลย
ดูแลทีมงานเลยครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมตักเองครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวผม
ไม่เลย นี่ก็คืออาจารย์โจ้เหมือนเดิมครับ อาจารย์โจ้เหมือนเดิมครับ ก็วันนี้สอนหนังสือสอนบ้างหลับบ้างตลอดครับ ก็มีอาจารย์แสงนะครับ แล้วก็อาจารย์วรัญยูนะครับมาช่วยให้งานวันนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วย1 วันแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่สำเร็จจริงๆเพราะว่าต้องอีกชั่วโมงครึ่งถึงจะได้ออก certificate ได้นะครับ ตอนนี้มาแล้วครับ ลาบหมู ลาบหมูกกขามนะครับกกขามลาบหมูกกขาม ก็เป็น อาหารอย่างที่5แล้วครับ โอ้โห ดูอาจารย์แสนกินข้าวเหนียวเหมือนกับคนอุบลเลยครับ แต่ไม่ใช่คนอุบลครับคนอำนาจครับ <laughs> อาหารการกินก็หมดทีละอย่างสองอย่างนะครับ ส้มตำเราก็ หมดไปครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวปลาส้มนี่ใช้เลือกกลับมากวดครับ อีกไม่กี่นาทีก็น่าจะหมด มาใหม่ครับ ส้มงัวครับส้มงัว หรือใช้เรียกเปรี้ยวโครครับเปรี้ยวโคร แต่ในตู้เย็นจะมี ส้มวัวนะครับ
สมหมู
แล้วก็กินส้มหมูส้มหมูนะในตู้เย็น แล้วก็ โอ้หลายอย่างเดี๋ยวอาจารย์ไปกินต่อ มากินต่อ ที่ห้องครับ เราเหลือเบียร์ ไว้ปิดท้ายรายการอีก2 ขวดครับ
โอ้แมนลงแน่
วันนี้น้องดาวนะครับ น้องดาว
บ่แม่นเที่ยวหมากบ่ไปลักเที่ยวหมากข้างหลังเพิ่นว่าแนว
น้องดาวน้องดาวไม่รู้
โอ้
โอ้
รุ่นเที่ยวหมากเลยวะ
เรียก ไม่กล้าเปิดว่ารุ่นกันมาเอื้อนพี่แต่ซุ่มซวยน้องกูมดจีว่าละ นะครับก็มาดูแลนะครับดูแลทีมงาน ดูอาหารการกินวันนี้ครับอร่อยไม่อร่อยเอาอีกแล้วโอ้
อาหารแซ่บน้องบักดาวมาเสิร์ฟ
อันนี้เหลืออยู่หน่อยเดียวอันนี้2 จานเรื่องนี่เดี๋ยวหมดอยู่แล้วล่ะบอยจากตอนนี่นะครับ นั่นคือสิ่งที่ว่าการันตีว่าร้านกกขามนะครับกกขามแซ่บแท้นะแซ่บแท้นะครับ ถ้าหมูยออร่อยก็คือหมูยอดาวทอง คน ไอ้ ยี่ห้อ หมูยอคือดาวแต่คนเสิร์ฟคือทอง
บวกกันเป็นดาวทอง
ดาว ครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ดร.อุ๋งด้วยนะครับกับร้านดาวทองเอ้ยไม่ใช่ดาวทองกับร้านกกขาม
มา มาเที่ยวนาเอา